สวัสดีครับผมโกวินครับวันนี้จะมาวิเคราะห์บอล มาเริ่มที่คู่แรกนะครับเอสปันญ่อนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเอลเซ่นะครับมาดูแผนกันทั้ง2ทีมเลยนะครับ เอสปันญ่อนนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอลเซ่นะครับจะมาในระบบ 4-4-2 ทางเจ้าบ้านผลงาน
มาดูครับ
5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 4 แพ้ 1 นะครับมาดูสภาพทีมและความพร้อมของเจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้าบ้านนะครับจะไม่มีสิทธิ์ใช้ดาบิดโรเบสซินบานะครับสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนแผนการเล่นของเจ้าบ้านนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะใช้เป็นเซจี้โกเมสนะครับเลอันโดกาเบล่านะครับส่วนแดนกลางนะครับจะเป็นเซจี้ดาเด้นะครับกับเคดีบาเล่นะครับส่วนกองหน้าจะใช้เป็นลาอูเดโตมาสนะครับดูทีมเยือนอย่าง มาดูทางทีมเยือนอย่างเอลเซ่นะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับมาดูสภาพทีมความพร้อมทีมเยือนอย่างเอลเซ่นะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับจะไม่สามารถใช้ดาริโอเบเนเดตโตนะครับแผนการเล่นของทีมเยือนนะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนทางด้านประตูนะครับจะเป็นแอนการ์ดบาเดียนะครับส่วนทางด้านเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับจะเป็นเปโดบิการ์นะครับกับเอนโซโลโก้นะครับส่วนทางด้านมิดฟิลด์นะครับจะเป็นมาร์คกาเลตนะครับกับอีวานมาโกเน่นะครับส่วนแดนหน้า2ตัวนะครับจะเป็นลูกาสเปเรสนะครับจะเล่นกองหน้าคู่กับโลกาสโบเย่นะครับ Head to Head นะครับของทั้ง2ทีมนะครับเอสปันญ่อนนะครับชนะไป 1 เอลเซ่นะครับชนะไป 2 เสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับเรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับผมว่าเอสปันญ่อนนะครับชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเอลเซ่นะครับผลงานไปเยือนยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะกับการวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจโกวินนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มบอลนะครับ GW77 นะครับหรือคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับ